วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่หมอยาข้างบ้านจะพามาดูสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในตำรับของยาแก้ไข้นะครับ ตัวนี้ก็คือฟักข้าว ในตำรับยาแผนโบราณจะเขียนว่าฟักเข้านะฮะ เข้าที่สะกดด้วยสระเอาขอไข่แล้วก็ไม่โทนะครับนะถ้าตามตำราแผนโบราณนะครับตำราแพทย์แผนโบราณจะเขียนแบบนั้นนะครับ ตัวฟักข้าวนะฮะเป็นไม้เถาเนื้ออ่อนนะครับที่มีอายุหลายปีนะครับ ชอบขึ้นพันไปกับต้นไม้ใหญ่ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นใบเดี่ยว แต่ว่าก็จะมีแฉกนะครับหนึ่งใบนี้จะแยกออกเป็นสามแฉก ลักษณะผลเป็นเอกลักษณ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนของรากฟักข้าวนะครับ ที่จะพูดถึงกันวันนี้นะครับ ส่วนของรากนี่จะมีรสเบื่อแล้วก็เย็นนะครับ ตัวนี้ใช้ถอนพิษทั้งปวงนะฮะ พิษไข้นะ แก้พิษไข้ต่างๆ ใช้ขับเสมหะนะฮะ ใช้แก้ปวด ข้อต่อต่างๆนะครับ โดยการนำส่วนของรากสดมาตำพอกนะครับ ตามข้อต่อที่มีอาการปวดนะครับ แก้ปวดแก้อักเสบนะฮะ ใช้ขับเสมหะนะ แก้ผมร่วง ใช้ฆ่าเหาได้เหมือนใบน้อยหนานะครับ เพราะว่าส่วนของรากนี่มีพิษ นำรากสดมาตำแล้วก็แช่น้ำนะ เอาไปพอกหัวหรือเอาน้ำนั้นสระผมนะครับ หมักสระผมก็จะทำให้เหาตายได้นะครับ เนื่องจากส่วนต่างๆของฟักข้าว จะมีความเป็นพิษ เพราะฉะนั้นการใช้ยาตัวนี้ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะฮะ ต้นสดผลสดนี่แนะนำให้ใช้เป็นยาภายนอกนะฮะ ถ้าจะใช้เป็นยาภายในนี่ต้อง ต้องใช้ในลักษณะของ สมุนไพรแห้งนะครับ นำไปใช้รวมกับสมุนไพรตัวอื่นในตำรับนะฮะ ก็จะใช้เป็นยาแก้ไข้นะฮะ ใช้ครอบไข้นะครับ ใช้แปรไข้นะ ใช้ทำยากิน ใช้ทำยาพ่นได้หลายชนิดมากนะครับ หลายอย่างมากนะ อยู่ในตำรับยาแผนโบราณที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยกันนะ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงกัน แต่ตัวนี้ก็เป็นสมุนไพรที่ใช้แก้ไข้ได้ดีนะ โดยเฉพาะพวก ไข้หวัดต่างๆนะครับ ติดตามหมอยาข้างบ้านได้ที่ Facebook หมอยาข้างบ้านนะครับ หรือใครที่มีสมุนไพร อยากจะซื้ออยากจะขายก็เชิญที่กลุ่ม สมุนไพรข้างบ้านนะครับ นะครับ ไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เกี่ยวกับ สมุนไพรนะฮะ จะได้ช่วยกันอนุรักษ์สมุนไพร ให้ลูกหลานไว้ ใช้นะฮะ สืบต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ แนะนำให้รู้จักกับสมุนไพรประเภทเถาเครืออีกหนึ่งชนิดนะครับ ก็คือต้นฟักข้าวหรือฟักเข้านะครับ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ